สวัสดีครับพี่น้องครับ
ว่าจ้า
อิหยังอีกบัดนี้อิหยังอีกบัดนี้อิหยังอีกบัดนี้ อิหยังอีกบัดนี้อิหยังอีกบัดนี้
กะสิหาแนวซุ่มคักซุ่มแน่
เอา สิเป็นหยังเนาะหัวคลิปแหม <laughs> สวัสดีพี่น้องครับผมตอนนี้กาเดินทางมาถึง มาฮอดงานแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กำลังสิพากันมา blocking ครับ
พอกันอีกแล้วกับช่องนิสานเต้ยเสนอลำเพลิน Official นะคะทุกคน
เดี๋ยวช่องใดก็
เอาช่องใดจัน
ช่องใดก็
ช่องคอด
ช่องวรชัยแหมสิมาช่องอดิสาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ช่องเจ้าติเอาจักแล้วเจ้าไทยข่อยน้องอีสองข่อย
สวัสดีครับ ครูปอนะครับผม มื้อนี้อย่าเมาเด้อครับครู
แล้วพลล่ะมาไหม
คนไม่ได้มาครับ ตอนนี้กำลังสิพากันมา จัด blocking พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้พระเอกมาแล้วเว้ย
อาจารย์ทินเฮานะครับ
จ้าจ้าโอ้นางเอกมาพร้อม
สวัสดีครับผม อันนี้เป็นห้องชุดครับ ห้องแดนเซอร์เปลี่ยนชุด ห้องหางเครื่องเฮาเพิ่นสิเปลี่ยนชุดนะครับห้องนี้ครับ ป๊าดคือหลายแท้ เก้าอี้ไหม พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้เพจอะไร
อันนี้ช่อง YouTube วรชัยเต้ยเสดิร์ดครับ
โอเค
<laughs> เนี่ยอาจารย์นักดนตรีเฮากำลัง เคลียร์ดนตรีเฮา check sound จักหน่อยครับพี่น้องครับอ่ะพ่อสวัสดีครับผม โอ้เวทีมื้อนี้ครับ ลำถึงพรมแดงอย่างดีครับพี่น้องครับมื้อนี้
พรมแดงฮอลลีวูดไปแล้ว
พรมแดงฮอลลีวูด <laughs> อย่างดีครับบ่ธรรมดาได้มื้อนี้ครับพี่น้อง
แต่ว่าระวังมันหมื่นนิดหน่อยเพราะว่าโดน
นี่ <laughs> ระมัดระวังมันหมื่นจักหน่อยว่าซั่น
ครับระวังมันหมื่น โดนฝนเมื่อคืนนี้
ต้นสาดป่ะครับ
ถ้าฝนตกมาฝนจะสาดไหมครับ
ถ้าสาดมาไหม อุ้ยถ้า
ไม่เหลือนะผมว่านะเพราะว่ามันสูง
ถ้ามันลมอะไม่เหลือ
โดมมันสูง
มาทางนี้ไม่เหลือครับ
ตัวอาจารย์
ใช้ตัวเดียว
อันพ่อเราไปไสคือเมื่อกี้เพิ่นเป็นอาจารย์บ่คือแม่นบ่เพิ่นเป็นผู้คุมเครื่องบ่
ลูกมัน
สวัสดีครับ
คือมาบ่มาแบบไหนเนี่ย
ผู้ใดมาบ่มา
แบบไหนเนี่ย
ผู้ใดมาบ่มา
พ่อปาสวัสดีค่ะ คือมาบ่มายายหมีตัวมาบ่มา
ผู้ใดว่าอย่าไปเสีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เรื่องว่าโตใจเหมือนว่า
พี่สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้
หลังมากๆที่ว่าสำบายมานะไม่ก็ได้เด้อ
โอ้
สวัสดีคร
สวัสดีน้องัต้านะครับผมเฮ้ย
บ
ยังไม่เปิด อีผู้ใดล่ะ ใช่ล่ะ
อ่ะ
ฮะ เอ้า
พี่ต้นออกไป พี่ต้นออกไปก่อน ศิวดลเข้ามา
กำลังจัด blocking นะครับ
ชาลินีนะ
สวัสดีครับ
ศิวดลชาลินีแล้วก็ฮอตดี้คนละฝั่ง อ่ะพี่เขมมา เขมฝั่งนี้
น้องนัดน้องอุ้ม
ศิวดลฝั่งนี้ก็ได้
ไดมอนด์มาบ่
ชาลินีฮอตดี้
ติดเลี่ยนติดเลี่ยนบ่
ตาต้าไป
โอ้
วรชัยเร็ว ข้างตาต้า เอาผู้ชายก่อนเนอะ เอาไดมอนด์มา ไดมอนด์มาข้างพี่เข็ม นัดมา ฝั่งนู้น แล้วจะเป็น เอก พี่ต้นจะเป็นร้องเพลงกับบอสอยู่ นะอันนี้คือเพลง ลำเพลินมาแล้วหลังจากจบกองยาว ออตาต้าหายไป
ไม่เอาอะไรพ่อจะแชร์
กองยาว
พ่อจะแชร์ของเธอพ่อขี้เกียจถ่ายพ่อขี้เกียจทำ
อ๋อ ครับช่องบอลชัยอันนี้ผมถ่ายคลิป
เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สด
ลำเพลินมาแล้วก่อนอ้าวกรชัยเสิร์ฟเข้ามาค่ะ
ไม่ได้ไลฟ์เหรอ
นัดเข้ามา หญิงปีเข้ามาสิ
เดี๋ยวพ่ อครับ
เนี่ยข้างพี่เข็มฝั่งนี้ ไอ้ต้นมาแล้ว อ่ะหนูอนิสาหา ข้างพี่วัด โอ๊ยข้างวรชัยดีกว่ามันไม่สวยอายมาลูกอายมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังว่าสวยอีหยังว่าสวยก่อนครู มีปาก
ชมพู่ไง
อีหยังว่าสวยก่อน ไม่บ่ดัง
อุ้มไปฝั่งโน้น
ปาด
โอเค
ครูปอยอีหยังว่าสวยก่อน
ตาต้าอ่ะอันนี้
จะขวา
คือบล็อกลำเพลินมาแล้วนะศิลปินฟัง
จะขวาหรือซ้ายดี
จบกองยาวจะเป็นลำเพลินมาแล้วจะเป็นบล็อกนี้เลยขึ้นมาเลย อ่ะบล็อกเต้ลาค่ะเข้ามาค่ะ ตาต้าเข้ามาฝั่งนี้ พี่ต้นไปฝั่งโน้น หมดแล้วศิลปินเรามีเท่านี้แล้วจะมีเอกอ้วนอยู่ตรงนี้บอกมันด้วย โบ อยู่ข้างกันจิ้นกันเอกอ้วนให้ไปอยู่ฝั่งโน้นจบนะ
อันนี้บล็อกเตล่าบ่
อันนี้บอกลำเพิ่น
บล็อกลำเพิ่น
โอเคเดี๋ยวเตรียมรันเตรียมซ้อมคอนเสิร์ตช่วงแรกให้หน่อยเดี๋ยวจะส่งให้ในกลุ่มตอนนี้เลยนะคะ
บอกกัน
ครับผมโอเคครับ
โอเคค่ะ
เวลาก็อย่างนี้ใช่ไหมคะครู
ขอบคุณครับอันนี้คือเต้ยลาแล้วพี่ ลำเพลินไปแล้วจะไม่มีแค่ตาต้ากับพี่ต้นโอเคค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ เอาทางนี้ผู้หญิงคือหลาย
โอ้บ่เห็นไอ้บ่เห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะดูเพลงด้วยดู
สวัสดีครับ
โอ้จำน้องบ่ได้แล้วมัน
เพลงด้วยส่งไปแล้ว
บ่เห็นนึกว่าแต่บ่ได้มาเห็นว่า
อ่ะแดนเซอร์ขึ้นมาจ้ะ
มาแล้ว
นึกว่าแต่ไปเรียนซั่นเด้
มาแต่มาว่าหันครับเลิกเรียน้กับจวดมาเลยย้านบ่ทัน
โอ ไล่เลี่ยกัน
แดนเซอร์ขึ้นมา
ไล่เลี่ย
อาจารย์เดี๋ยวหนูขอ run เลยนะคะคอนเสิร์ตช่วงแรก
อันพ่อครับ
ครับ ครับ
อ่ะเชิญชวนงานมามื้อแลงนี่ครับ
เชิญชวนเหรอเชิญชวนพ่อมันยังไม่มีสคริปต์
ให้พ่อ บ่เป็นอันนี้เขาเอิ้นว่างานหยังก่อน
มันเป็นงานใน ของโรงเรียนอ่ะเป็นงานแบบว่า
แดนเซอร์เร็วแดนเซอร์เร็ว
เขาจัด ใช้จัดกิจกรรมประมาณว่าให้เด็กนักเรียนน่ะเด็กนักเรียนที่เล่นดนตรี ของโรงเรียนเทศบาลส่งเสริม
ส่งเสริมแม่นบ่ครับส่งเสริม
แล้วปัจจุบันมันจะมีแบบว่า ให้วงของโรงเรียนแต่ละที่
เวทีใหญ่จัง
เล่นผสมผสานกับ
กับหมอลำ
หมอลำพื้นเมือง
พื้นเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา
ใช่
ฉันผิดบล็อกนะ
อ๋อโอ
ประมาณนั้น้นะ
ครับครับ
แต่รายละเอียดยังไม่รู้
ก็คือแบบว่าพี่น้องที่ อยู่เขตแถวอุดรเฮา
สอดเข้ามา
ใช่ตอนนี้น่าจะเต็ม
นะครับ ตอนนี้เต็มแล้วบ่ครับ
เต็มแล้ว
มีเต็มแล้วว่าซั่นพี่น้อง
ตรงนี้เต็มหมดข้างหน้านี่ 3,000
สอดกับเบิร์ดเข้ามาเลย
แต่สามารถเข้ามาได้ หมายถึงว่าโต๊ะเต็มแล้วเก้าอี้เต็มแล้ว
แต่ว่าเต็มแล้วเก้าอี้เต็มแล้วตอนนี้
ครับ แต่
ก็บัตรปีกย่อยอีกไม่แน่ใจ
ใช้ชั่วโมงที่เราไลฟ์นะ
ไม่แน่ใจ
โอเคไหม
นอกเหนือจากเก้าอี้คือมาเที่ยวมาดูได้ใช่ไหมครับมาชมได้
ใช่ครับได้
เพราะว่าสถานที่โรงเรียนเรา
สองสาว
FC น่าจะมา
กว้างครับพี่น้องกว้างขวางครับพี่น้องครับ
ใส่กระบะด้วย อีสองตัวไม่ได้สอบก็ต้องขึ้น
สามารถ รองรับพี่น้องได้หลายพันคนอยู่
ห่างแก่
นะครับ
โชว์วง
FC พี่น้องอยากเข้ามา ม่วนมาสนุกนะครับก็เรียนเชิญนะครับผม
ตบอกไม่อยู่หรอ ไม่มี
ชุดรับรองมาหลาย
อ่ะ
เอามาชุดเดียว เอา
จบปุ๊บจะเป็นคาถาขุนแผนผู้ชายลงไปผู้หญิง
ไอ้คือว่าจังใดสนะ
ถามบอลเมื่อคืนบอลว่าใส่ชุดหมอลำ
รอ เหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นเพลงสายสุรานู่นนี่นั่นเดี๋ยวส่งให้ในกลุ่ม
เอา ผมก็เอามาชุดเดียวแล้วมันก็มันอังเดี๋ยวผมเลยบอกมาหลายเห็นเขามาหลายคนผมก็เลยบอกมาหลาย
นะ เดี๋ยวอาจารย์ก่อน
จั่งใดวะบัด
มันจะเต้นสลับกัน
เอาก็คิดว่าไอ้เอามานำแหม
เพิ่นว่าใส่ชุดลำ
โชว์วงนะ ใส่กระบะด้วย
ไอ้ต้นเนี่ยไอ้ต้นเอามาจากชุด
คาถาขุนแผน ฟังดีๆเด้อ อีดงห่าง
ไม่มา
ชูวงเป็นคาถาขุนแผน
ยืนบังกล้อง
สายสุรา หลงรักเมียเขาเป็นผู้หญิง ดอกแคเป็นผู้ชาย
พระเอกโบก็มาฮอดแล้วพี่น้องครับ
ผู้ชาย ผู้หญิง มาฟังที่ผู้ชาย ผู้ยิ่งตรง บ่อยเลยเพลงตาเมีย คุณแม่
ไอ้ชุดนักร้องมาจากชุด
ปัญหาตอนนี้คือ
ฮะ
เอาแต่ชุดหมอลำมา
เอาชุดนักร้องบ่ได้มาบ่แพ้กันมาซั่นบ่
ในกลุ่มบ่ได้บอกแหม ในกลุ่มคือทุกคนคือตอนนี้มีปัญหาชุดนักร้องนะ
ทุกคนเลยบ่ บ่
เกือบทุกคนน่ะเพราะว่า
เอามาอยู่
ของพี่มานำบ่
กลุ่มบอกว่า ชุดหมอลำแหม
เออแม่นอยู่ดอกเพิ่นก็ว่าชุดเพชรนั่นล่ะ
ก็ถามหมดได้ว่าชุดนักร้องหรือว่าชุดหมอลำชุดหมอลำแหม
คนเขาถามใน TikTok
เขาเรียกว่า
แสดงว่าอ้ายก็บ่ได้มา
บ่ได้เอามาแต่ชุดหมอลำ
โอ้ยผมบ่ที่แรกผมมีชุดผมเอาไว้ในรถประมาณ3-4ชุดอยู่บัดทีนี้หมู่อ้ายไปนำกันผมก็เลยขนลงผมก็เลยเอาเฉพาะชุดที่ผมใส่ผมก็คิดว่าอ้ายเอามานำคนละตัวเนาะคิดว่าอ้ายเอามานำอยู่เนาะก็บ่ได้ถามบ่ได้อันนี้
ปัญหาใหญ่เลย
ไปซื้ออยู่อุดรคราวเดียว ไปเช่าอยู่อุดรคราวเดียวมันมีร้านเช่าชุดนักร้องอยู่ เปรี้ยวจี๊ดแหมผมเคยแต่กี้ <laughs> เกาหัวงอกๆแล้วบัดนี้
ต้น
เอาเสื้อยีนมาทำ
ได้หมด
ได้ไหมเสื้อยีนผมมีอยู่3ตัว
อันนี้เป็นเพลง มักสาวเสือยิน
ฮะ มาเช่าเสื้อยีนพอดีบ่เนี่ยพอดีตัวสนะ
ว่านี่มักเมียเขา
เนี่ย มักเมียผู้ใดอีก อีพี่น้อง
บ่มีเมียเขามีแต่สาวส่ำน้อย
เสือยินปะ
มีอยู่เสื้อยีนเอาเสื้อยีนเอา
บ่ได้เอามาคือกันแม่นบ่นั่นว่าแล้วเพราะว่าถามแล้วเมื่อคืนเพิ่นว่าใส่ชุดหมอลำ
เออ
คือปัญหาเลย
ก็เลย
ก็เลยบ่ได้เอามานี่ติ
ก็บ่เป็นหยังก็ใส่ชุดหมอลำแล้วขึ้นรถคอนเสิร์ตเดะล่ะ
คอนเสิร์ต
นี่แหละเสื้อตัวนี้แหล้ว
ว่าเสื้อยีนเสื้อ
ชุดนี้แหล้ว
แจ็คเก็ตผมมีอยู่ใส่เสื้อยีนก็ได้
อ้าว
ส่งยีนเสื้อยีนมันก็เท่เด้ล่ะ
นี่แล้วกางเกงยีน
กางเกงยีน
รองเท้า
เพลงหยังของอ้ายร้องเพลงหยัง
มักสาวเสียยีน
นี่ก็มักสาวเสื้อยีนพอดีตัวกับผู้ใด
เรามักเมีย
ลองผู้เดียว
น้องผู้เดียวบ่
เข้ากัน
พอเราใช่ก็มาดูตนสายตา เป็นสาวไม่ แล้วก็มาก้อยก้อยวัดวัด
อันนี้ช่วงเพลงโซนบ่ครับ
แม่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต เอาของอ้ายอิหยังเพลงมักเมียเขาบ่
แม่น
ของอ้ายมักเมียเขา
อา
อ้ายก็ใส่ชุดหมอลำโลดแหล้วมักเมียเขาลำเพลินเนาะ
ให้วรชัยต่อไผนี่
เอา ลำเพลินมาแล้วมันบอกวันแรก
ลำเพลินตอนสุดท้ายแล้วลำเพลินแล้วก็เต้ยลา
โอ้อันนี้มันโชว์วง
แม่น
ลำเพลินมาแล้วช่วงแต่ละอ๋อ บ่ยากดอกอ้ายมีชุดมันอันนี้อยู่
จริงๆก็เอามาอยู่ดอกแต่มันอยู่รถกระบะ อยู่รถเจ้าของมันติดรถตลอดอยู่แล้ว
คิดว่าพออันบ่
บ่แม่นคิดบ่พ้อมาขึ้นรถอันนี้ก็เลยพับชุดลำก็เอามาบ่บุบาดบ่แม่นยกมาแต่กองกับเครื่อง
ไอ้เบิ่งแม่ไปตรวจสอบนะ
เดี๋ยวมันสิซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ ไงจะได้บาท
โอเคครับพี่น้องครับผม คลิปนี้
ยังขึ้นหลาย
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ <laughs> ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็สิขึ้นไปซ้อมคอนเสิร์ตแล้วนะครับพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิพากันแก้สถานการณ์นะครับหมู่อ้ายเพิ่น ลืมเอาชุดมานำบ่ได้เอาชุดมานำ
บ่แม่นหยังนี้ทั้งหมดแสดงเกงขาวบ่มั่นใจ
นะครับ พอกันครับพี่น้องครับในไลฟ์สดมาแรงครับผมเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิลงไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมที่เขามาเป็นแรงใจให้นะครับพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวสิพากันแก้สถานการณ์นะครับอ้ายเพิ่นบ่ได้เอาชุดนักร้องมานำนะครับเข้าใจคิดว่าสิให้ใส่ชุดเพชรเลยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปแก้ปัญหาเพราะว่าผมก็เอาชุดเสื้อยีนมาหลายตัวอยู่นะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับพ้อกันนะครับมาแลงในไลฟ์สด เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอาจสิอาจเพิ่นอาจสิไลฟ์สดอยู่มื้อแลงนะครับพี่น้องเนาะนะครับอาจสิไลฟ์แบบ ธรรมดานะครับพี่น้องโทรศัพท์ไลฟ์นะครับพี่น้องเนาะนะครับพ้อกันครับมื้อแลงครับคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ